ไม่ มันเป็นโจ๊กมันเป็นเขาพูดให้มันโอเวอร์แหละ
โอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือไอเดียของมันก็คือโอเวอร์แหละ
ซึ่ง
มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
เออ อ่ะ
<laughs> ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ก็ดีสิครับ ผมเล่นหนังมา สามสิบสี่สิบ เรื่องผมคงมีคอนโดอยู่ทั่วทั่วกรุงเทพแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ทั่วกรุงเทพอืม เรื่องเรื่องกับเรื่องค่าตัวที่เขาเอามาทำเป็นโปรโมทหนังขนาดนั้นเราในมุมของเราในมุมอืม
กับเรื่องค่าตัวค่ะที่มันเป็นโปสเตอร์ออกไป อันดับแรกที่พี่นานาได้เห็นก่อนไหมโปสเตอร์อันนั้น
ไม่ไม่เห็นฮะคือคือเห็นคุณแฟนเขาเล่าให้ฟังเมื่อวาน
อืม
ผมอ่านภาษาไทยไม่ออก
โอเค
โอเค
อ่านให้ฟัง
อ่ะอ่านให้ฟังพี่
เหมือนว่าเป็นเรื่องค่าตัว
ค่าตัวพี่อนันดาซื้อคอนโดพร้อมรถได้เลย
อ่า
อ๋อครับ
สำหรับเรื่อง
อันนี้คือคุณแฟนเล่าให้ฟัง
เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคะ
หมายถึงเป็นโมเดลคอนโดกับโมเดลรถนะ
เหมือนเขาไม่น่าไม่น่า
<laughs> ไม่
คนก็เลยมาเป็นดรา
ใช่
ไม่ใช่
ม่าว่าแบบว่า
คนก็เลยกลายจับมา
ใช่มันไม่
เออ
มันไม่ได้กันอย่างนั้นหรอก แต่อันนี้คือถ้าจำได้เนี่ยคือจริงๆอะมันเป็นเรื่องที่พี่เท่งเขาแซวเป็นโจ๊กทั้งเขาแซวตั้งแต่ไอ
ค่ะ ตอน้เปิดตัวอ่า
วันบวงสรวง ที่ผมจำได้นะก็คือก็เท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ อืม
แต่คนก็เลยเอา
ทำไมถึงเป็นดราม่าฮะ
คนก็เลยมาจับผิดว่ายอดมันเยอะหรือเปล่ามันแบบยอดมันเยอะมันดูแบบโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นโจ๊กมันเป็นเขาพูดให้มันโอเวอร์แหละคือไอเดียของมันก็คือโอเวอร์แหละ
ค่ะ ซึ่ง
มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ
เออ อ่ะ
<laughs> ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ก็ดีสิครับ ผมเล่นหนังมา สามสิบสี่สิบ เรื่องผมคงมีคอนโดอยู่ทั่วทั่วกรุงเทพแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ทั่วกรุงเทพอืม ซึ่งพอคนจับมาดราม่าเป็นเพราะว่า เกิดการเกิดการเหมือนแบบ เปรียบเทียบกับคนเบื้องหลังที่เขาอาจจะไม่ได้
คนเบื้องหน้าและคนเบื้องหลัง
อาจจะไม่ได้ค่า ค่าค่าตอบแทนที่สูงเหมือนกับนัก
ค่าตอบแทนที่ เออ
ครับ
แสดงมันก็เลยกลายเป็นดราม่าเรื่องนี้ครับพี่พี่อนันดา ในในฐานะเราเออมอง
อืมอันนี้อันนี้เราคงต้องจับเข่าคุยกันอีกอีกอีกนานครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมรู้เรื่องของผมเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วผมก็รู้เรื่องของค่าตอบแทนของ
ค่ะค่ะ ค่ะ
และความไม่แฟร์ของค่าตอบแทนในวงการเนี้ย
อืมอืม ค่ะ
อ่ามันมีหลายเลเวลฮะคือถ้าสมมติว่าเราจะมามองกันแบบ
อืม
พื้นๆแบบฉาบฉวยอย่างนี้แค่มาดูดูเป็นข่าวดราม่าเฉยๆเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์หรอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาแก้ไขปัญหาตรงเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นนโยบายมากกว่า เข้าใจไหมฮะ ต่างประเทศเขามีแบบองค์กรเหมือน เอส เอ จี หรือเขามีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ protect เอ่อคนในวงการใช่ไหมฮะ บ้านเรามีที่ไหน อ่าเข้าใจไหมซึ่งคือจริงๆ
ซึ่งบ้านเราไม่มี
ถ้าได้ complain ก็ช่วยผลักดันให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสิครับ มันไม่ได้มันแล้วมันไม่ใช่แค่วงการหนังอย่างเดียวมันหลายวงการใช่ไหมฮะที่มันแบบ
ครับ ทั้งทั้งอุตสาหกรรม
มันไม่ได้ ทั้งอุตสาหกรรมถูกต้องครับ
อืม
แต่อย่างถ้าจะพูดถึงว่าในมุมของ นักแสดง มันก็ พูด ปกคลุมทั้งวงการไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคน ที่ที่เขาอย่างที่ถ้าไปพูดแบบกว้างๆอย่างนี้แบบโอ้ยนักแสดงเขาได้
ค่ะ
เยอะกว่าทุกคนเลย มันก็ไม่ใช่ทุกคน มันก็แค่เฉพาะบางคน
อืม แต่การเอาเอาเรื่องโจ๊กที่เรา ที่เราพูดกันวันนั้นเอามาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมันมันเลยกลายเป็นแบบว่า
อืม
พี่พี่นันในฐานะพี่นันดาเป็นนักแสดงกับพี่นันดามองลอง
ผมว่าผมผมผมว่าผม ใน ในในมุมของผมอ่ะผมว่า เอาพูดกันตรงๆเลยแบบ sensitive เกินไป มันคือโจ๊ก มันคือโจ๊ก มัน obviously มันคือโจ๊กใช่ไหมฮะ คือทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ามันแบบ บางทีเราไปเราไปจับคำพูดของแบบพวกคอมเมนต์ที่มันแบบออกไปทางแบบ แบบพูดอะไรแบบแบบย้อนกลับมาแรงที่สุดใช่ไหมแล้วเราก็ไปจับตรงนั้นกันแล้วก็ไปตีความว่านี่คือเป็นเสียงของส่วนใหญ่
ดราม่า ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบแยกแยะได้ แล้วก็มองมองเห็นได้แบบอย่างชัด ชัดอยู่แล้วว่า อันนี้มันคือโจ๊ก โจ๊กที่คุณชอบหรือไม่ชอบมันคือคนละอย่าง แต่มันก็ยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นโจ๊ก
ค่ะ
คือ ผมแค่รู้สึกว่าไม่ควรไปซีเรียสกับตัวเองจนเกินไป ผมว่า ถ้าแค่นี้คือดราม่าก็อาจจะ โทษทีแต่อาจจะว่างเกินไป ถ้าเอาพูดตรงๆเลยนะ มันมัน มันมีอะไร
อีกเยอะ
อีกเยอะแยะที่จะ complain กันได้
แต่เราก็แบบ
แปลว่าตัวพี่อนันดาเองก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะที่แบบมีคนวิพากษ์วิจารณ์ดราม่ากันอะไรแบบนี้
ไม่ไม่ซีเรียสจริงๆ ไม่ซีเรียสเลยผมว่า มันเป็นเหมือนแบบพวกข่าวชนิดแบบ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ลืมกันละ มันไม่ได้มี Impact อะไรกับใครจริงๆ แต่ถ้าที่ที่เราพูดเมื่อกี้นี้ ถ้าสมมติว่าอยากจะมามาคุยกันเรื่องของ
ให้มันขับเคลื่อน
ความแฟร์ในในวงการเนี่ย เรามานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่า อันนี้ผมยินดีที่จะคุยเป็นประเด็นที่แบบผมเคยบ่นมาแบบ มานานแสนนานแล้วล่ะว่าทำไมเราไม่มีแบบ องค์กรอะไรที่แบบมา save คนในทั้งไม่ใช่แค่ คนในวงการนักแสดงด้วยนะ มันมีสิทธิอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ อ้าวอย่างเช่นง่าย ๆเลย คือถ้าอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย หนังหนังทุกเรื่อง โอ้โหพูดได้อีกยาวเลยเรื่องเนี้ย
ซึ่งถ้า
มาคือคืออย่างเช่น สมมติว่าสมมุติว่าผมอะอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วผมอยู่ในองค์กรของต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
คือผม retire ไปได้ตั้งนานแล้วเพราะหนังทุกเรื่องที่ที่ผมได้
อ่า ได้ทำ
ได้ได้แสดงมาเนี่ย ผมได้ back end ทุกครั้งที่เขาเอาไปฉายใหม่
ค่ะ
standard นี้ก็ไม่มีอยู่ในในประเทศประเทศไทย
เพราะถ้าเพราะถ้าจะมองถ้าให้มันเท่าเทียมใจให้มันมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมบันเทิงก่อน
คือถ้าคนถ้าคุณอยากถ้าถ้าคนอยากจะมาเปิดประเด็นนี้แล้วมาคุยกันเนี่ยผมยินดีมากอยากพูดมาก
ที่มัน อืมอืม อืม ค่ะ
เป็นเป็นสิ่งที่เรา เราเราเราแคร์จริง ๆ
ค่ะ
แต่ว่าในในในส่วนที่ที่เราเราคุยกันเรื่องดราม่านี้ อันนี้มันคือแค่โจ๊กเฉยๆ
ค่ะ
ใน part ของนักแสดงคิดว่าน่าจะทำอะไรได้มากที่สุดอย่างเช่นแบบการ call out การส่งเสียงหรือว่ากระทู้ให้เรื่องนี้มันถูกพูดต่อพี่อนันดามองว่าไงใน part ของการเป็นนักแสดงที่มันจะทำให้ประเด็นนี้มันถูกขยายต่อ
ค่ะ
คือ ปัญหานี้มันมันคืออย่างอย่างที่ผมว่ามันมันอาจจะต้องมีเวลาคุยกันแบบ แบบตั้งฟอรัมที่มันแบบคุยกันได้แบบยาวๆ เพราะมันคุยกันฉาบฉวยมันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อืม
มันอาจจะเริ่มมาจาก culture ของบ้านเรา
อืม
ที่อย่างเช่น เราเป็น culture ที่เราให้พื้นที่กับดาราก่อนนักแสดง
อ๋อ
อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมคือเหมือนอย่างเช่นหลายๆ
ค่ะ
คนที่เข้ามาในวงการเนี่ยเขาถูกปั้นมา คือเขาไม่ได้ถูกหยิบมาจากโรงเรียนหรืออะไรอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนอ่ะ มันมันไม่ มันไม่มีเสียงตั้งแต่แรกเข้าใจไหมฮะ
อืมอืม
แล้วพอเขาถูกดึงเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยคือ เขาก็ถูกปั้นด้วยทางค่ายหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ เขาจะมีปากเสียงได้ไงใช่ไหมฮะเขาก็ต้องอยู่ในแบบ
บริบทนั้น
อยู่ในค่าย แล้วพอเขามาถึงจุดนั้นเนี่ยคือมันก็กลายเป็นว่าเขาเป็นเขาเป็น by product ของค่าย
อืม
so สิทธิ์ของเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันหลายอย่างฮะมันมันถ้าถามผมอะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากถ้ามันมี union
อืม
มันมันจะดีมากเลย ไม่ใช่ union แค่สำหรับ นักแสดงเท่านั้นคือคนในวงการทั้งหมด ทั้งอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น ทุกเลเวลเลยจะเป็นช่างไฟจะเป็นช่างภาพจะเป็นใครก็ตามอะฮะผมรู้สึกว่าถ้ามีก็ดี แต่ว่า ทั้งนี้เนี่ยคือมันก็ต้องได้ความร่วมร่วมมือร่วมมือจากทุกฝ่ายอะฮะทั้งทั้งฝั่งผู้ใหญ่ในวงการ ทั้งอย่างฝั่งผมผมยินดีผมผมเต็มที่อยู่แล้ว อยากให้ผมออกตัวแทนตรงนี้ผมผมยินดีอยู่แล้ว
ครับ
รวมทั้งภาครัฐเขาก็ต้องเข้ามาแบบ
ช่วย เหลือ
push push agenda ตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าหลายหลาย industry บ้านเราเนี่ยมันก็ถูกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น monopoly อ่ะ
ค่ะ
อืมมันก็
ค่ะพี่หนุ่มคิดว่ามีโอกาสไหมคะ
ถ้า
ฮะ
คิดว่ามีโอกาสไหมที่จะแบบจะเปลี่ยนแปลง
ผมมีความหวังอยู่อยู่เสมอแหละ แต่ว่า ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะอืมอืมก็ต้องคุยกันใหญ่โตมากกว่านี้
น้องเป็นไหม
ก็ ถ้าเราแคร์กันจริง ๆ ก็ subject นี้ก็ ก็อยากให้มันตาย แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามัน
อืม
สามารถ
ต่อยอดกัน
ขยายต่อต่อยอดไปเป็นแบบการพูดคุยกันแบบจริงจังอะไรก็ก็ผมก็เป็นตัวแทนตรงนี้ได้อยู่แล้วยินดีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม โอเค